สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง แฟนช่องของทวีคนเดิม และแฟนช่องของทวีพารวย ทั้งสองช่องทางเลยพี่น้องเด้อนะครับวันนี้ถือโอกาสลงตัวเลขแนวทางนะครับของหลวงปู่อรุณเลขข้างล่างเพื่อนพี่น้องส่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสียงเซี่ยวเซี่ยวส่งคือร้านค้าเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลวงปู่ก็บิณฑบาตตรงหนึ่งหันนะครับผ่านไปบนหนึ่งหันนะครับเบาสู่พี่น้องฟังนะครับ เอาสำหรับเลขของหลวงปู่อรุณนะครับงวดนี้ก็คือเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อลงเลขล่างของหลวงปู่อรุณมาแท้แน่นอนแตกล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสันปูวาพี่น้องนะครับเอาฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับขอบพระคุณFC ทางสหรัฐนะครับที่โอนเงินมาซอยค่าน้ำค่าไฟหลวงปู่อรุณในครั้งนี้นะครับขอให้ FC ทางสหรัฐอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับผู้ประสงค์ผู้ใจบุญนะครับผู้มีเมตตานะครับผู้ใจประเสริฐนะครับผู้ใจดีใจประเสริฐนะครับเนาะที่ร่วมเฮ็ดบุญนำหลวงปู่ในครั้งนี้บ่ว่าผู้ใดคือกันนะครับที่ใจดีใจบุญนะครับขอบพระคุณหลายๆสำหรับ FC ของทวีคนเดิมสู่ผู้ทุกคนนะครับเลขล่างของหลวงปู่อรุณมื้อนี้มาตัวใดครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับฝากไว้นำแน่จากสองช่องทางทวีพารวยกับทวีคนเดิมพี่น้องนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อหักกันแพงกันนะครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับแอดกะโอกาสรีบลงให้มันแล้วนะครับอาจจะเดินทางเข้าขอนแก่นเข้าสารคามพี่น้องนะครับจากนั้นก็ขับรถบ่ได้เฮ็ดคลิปได้พี่น้องนะครับเฮ็ดคลิปบ่ได้ท่านขับรถก็ได้นะครับเฮ็ดคลิปบ่ได้ก็สิบ่ได้ลงคลิปหรือถือโอกาสลงแต่เช้าแต่แซวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
ทวีเอ้ยยาวมาทะลุมันทรมานจะเจ็บเปื่อยๆจะไข่จะหนาวเถอะให้ช่วงให้เศร้าถือวันถือจ้าคนดีจะสิเจ็บจะปืนจะขู่จะห่วงจะทว่าเจ้าของบริกินเขาไม่ไหมล่ะให้มีอายุบัดขึ้นเยื่อนลอยประวัติศาสตร์ขึ้นเป็นแม่ทวีคนเดิมเพราะว่าเฮาทำดีมันบ่เป็นหยังดอกถือวานถึงจ้าเป็นลูกหยังจังสีว่าเจ้าของไปทั่วบ่ได้กินข้าวไหม้ว่าแม่นนี่แต่จักร้อยปีขึ้นเด้อ ให้ทำคุณงามความดี อธิษฐานเอาให้ผู้ข้ามีอายุมั่นขวัญยืน 80 90 ปี ให้ได้เข้าวัดฟังธรรม จำศีลภาวนาเด้อ ว่าซั่น ไปหม่องใดก็ได้ระลึกเอา ให้ถืกหว่านถืกยา ไปหยังจังเจ็บจังเปื่อยจังไข้จังหนาว อย่าไปเจ็บไปเปื่อยไปเข้าไปหนาเด้อ คนดี ทวีคนดี คนของสังคม ซอยเหลือสังคม บ่เป็นหยังดอก หายหาย
เอาครับพี่น้อง บัดนี้หันเข้ามาสู่ตัวเลขงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือหลวงปู่อรุณนะครับ ทางสารคามนะครับ ขอบพระคุณ FC นะครับ ทุกผู้ทุกคนของทวีคนเดิมที่โอนเงินซอยหลวงปู่นะครับ ให้เขาอยู่มั่นขวัญยืนเด้อ ทางสหรัฐอเมริกานะครับ ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องทานมาเฮ็ดบุญนำหลวงปู่ครั้งนี้ กลับคืนหาพี่น้องร้อยเท่าพันเท่า ให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลวงปู่อรุณนะครับ งวดนี้เพิ่นฟันเน้นข้างล่าง เน้นข้างล่างนะครับ วงกลมเม็ดเดียวแข็งๆ ก็คือ 35 53 เด้อพี่น้องเด้อ 3553 นะครับ มีอยู่ห้าชุดห้าหางพี่น้องนะครับ 35 08 38 18 84 พี่น้องนะครับ เน้นที่ 35 เน้นที่ 35 นะครับ วิ่งบน 3 เม็ดเดียว ให้ที่ 36 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 36 นะครับ พี่น้องเห็นบ่ วิ่งบนเม็ดเดียว ให้ 36 เม็ดเดียวพี่น้อง แข็งๆ มักจัดขัดผ่านพี่น้อง บ่มักเบิ่งเพื่อความสุข เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับ นี่ล่ะคือแนวทางของหลวงปู่อรุณ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องนะครับ เสียงกะแหบๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตื่นยามเช้ามาอากาศหนาวๆ นะครับ รีบลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ จากนั้นก็จะได้เดินทางเข้าขอนแก่นสารคาม เพื่อพี่น้องไปหาหมอนะครับเนาะ เอาขี่รถมอไซค์มันกะบ่มีลงคลิป บ่มีเวลาลงคลิปพี่น้อง ก็เลยต้องรีบโทรลง ต้องรีบทำนะครับ รีบทำเสร็จแล้วก็ถึงจะเดินทางต่อพี่น้องนะครับ สำหรับเบอร์โทร 0801850627 0801850627 เบอร์โทรแอดได้อพี่น้องเด้อ สำหรับเบอร์โทรหลวงปู่นะครับ แอดบ่ได้ลงให้ แอดลืมนะครับ บ่ได้ลงให้เด้อพี่น้องนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ หลวงปู่อรุณเดี๋ยวจะลงหมายเลขโทรศัพท์ให้นะครับ หลวงปู่ก็โทรมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง โทรมาเมื่อคืนนี่แอดก็เฮ็ดคลิปอยู่ นะครับก็เลยบ่ได้รับสายหลวงปู่ เลยได้ส่งตะขอความไป ว่าเฮ็ดคลิปอยู่ปู่ นะครับบอกปู่ว่าเฮ็ดคลิปอยู่ นะครับเนาะ เอาปู่ก็ เน้นย้ำบอกให้ลงเลขข้างล่างให้หลวงปู่ได้เด้อ พี่เอ้ยว่าซั่นว่า ลงให้อยู่ครับปู่ นะครับลงให้อยู่ นะครับก็พร้อมกับเร่งลงเลขดับให้หลวงปู่ในเด้อทวีเอ้ยท่านว่าครับผมลงให้แล้วนะครับมื้อนี้ลงให้ เบิดสู่สำนักกันละมื้อนี้รีบลงให้ นะครับจากนั้นเดินทางติดตามน้องมะลิ นะครับแล้วก็ หลวงปู่พรมีเวลาก็จะเข้าไปแวะได้พี่น้องเด้อถ้ามีเวลาจะไปแวะหลวงปู่พรพร้อมกับพ่อ สมควรคนฝันแม่นนะครับถ้ามีเวลาจะติดตามให้พี่ให้น้อง นะครับถ้ามีเวลาก็จะเลยนะครับเพราะว่าแอดต้องไปหาหมอ นะครับ ไปหาหมอแต่เช้า นะครับเนาะ
ไก่อ่อนไก่ตันกระเพาะหมูตับหมูปอดหมูม้ามหมู ขาหมูก็มีมานำเลยครับ
ยามมื้อเช้า นะครับเสียงรถขายของ นะครับก็เสียงแซวๆนะครับเสียงนั่นเสียงนี่แน่บ้านพี่น้องธรรมดา นะครับยามค่ำยามแลงขายซาลาเปาโรตีนไปซะแล้วพี่น้องบ้านแอด เอา เป่าสู่พี่น้องฟังนี่คือแนวทางของหลวงปู่อรุณท้ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับปู่อรุณฟันเน้นๆคือเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อฟันล่างเน้นๆ35 35ตัวเน้นๆของเพิ่นคือ35เด้อพี่น้องเด้อนะครับรวมทั้งหมดปีหาชุดหาหางนะครับ35 08 18 38และ48พี่น้องนะครับวิ่งบนนะครับเม็ดเดียว3นะครับวิ่งบนเม็ดเดียว3นะครับจัดให้เม็ดเดียวแข็งๆคือ36 36เด้อพี่น้องเด้อนะครับจัดให้เม็ดเดียวฟันแข็งๆ36พี่น้อง นะครับฟันแน่นๆคือ36เด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้บัดนี้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ นะครับมักชอบจัดขัดพานพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุข ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับ ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอเด้อพี่น้องท่านบ่มักนี่คือแนวทางของหลวงปู่อรุณ ทาง สารคามพี่น้องนะครับขอบคุณหลวงปู่อรุณหลายๆนะครับให้หลวงปู่อายุมั่นขวัญยืนเด้อหลวงปู่แล้วเป็นคนภูมิแพ้น้ำหลวงปู่เป็นคนภูมิแพ้นะครับแพ้ยาสูบ แพ้กินควันไฟ ขิวอีหยังเหม็นอย่างแน่ก็ไอจามไป นะครับนี่คือเหตุผลเว้าสู่ปู่ฟังนี่คือโรค นะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ ฝากไว้นำจากสองช่องทาง ช่องทางเรามีสองช่องทาง ช่องทาง YouTube ทวีคนเดิม กับช่องทาง YouTube ทวีพารวยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเป็นลูกหลานน้ำแน่มาก็มากระจัดขัดกระพานพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับขอพี่น้อง FC นะครับอยู่ทางสหรัฐอเมริกานะครับของทวีคนเดิมจงอยู่ดีมีความสุขความเจริญสำหรับพี่น้องที่ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำหลวงปู่นะครับอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆปังๆสู้กูทวนพี่น้องสวัสดีครับ